โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 190,000 คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ID เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์ @richmanshop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผม จากนั้นส่ง Open ID กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ 5-45 นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับเพราะว่าผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 29 ธันวาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนเวทนางฟ้านั่นเองก็เริ่มต้นอยู่ที่ 5 คูปองนะครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับมันสามารถนำเหรียญ skin นางฟ้าไปแลกได้นะครับผมก็คือในการเล่นเนาะที่เราจะมีโอกาสได้รับเหรียญก็คือมันจะการันตีเหรียญ skin นางฟ้าทุกๆการเล่น 10 ครั้งนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยละกันนะครับผม สำหรับวงแหวนเวทนางฟ้านะครับเราจะมีโอกาสได้รับเป็น skin ของลอเรียวกับ skin ของอลิสนะครับผมก็จะมีทั้งหมด13 skin ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลยละกันเนาะ skin แรกนะครับเป็น skin ลอเรียวระดับ Extreme นะครับผมคือ skin นี้ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมซึ่ง skin นี้ผมมีแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น skin นี้นะครับลอเรียวเป็น skin ระดับ Ultimate นะครับ อันนี้ก็สวยเนาะ ต่อไปนะครับผมเป็น skin นี้ skin นี้ค่อนข้าง rare นะครับเป็น skin ระดับฮาโลวีนเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น skin นี้ระดับ limited สีส้มนะครับ ต่อไปนะครับเป็น skin summer นะครับ limited สีส้มเหมือนกัน skin ชุดว่ายน้ำนะครับผม skin นี้นะครับ skin ระดับ epic นั่นเอง skin นี้นะครับเป็น skin ระดับ heroic นะครับ ต่อไปนะครับเป็น skin ของอลิสนะครับผม skin นี้อลิสเป็น skin ระดับ limited สีส้มเลย ต่อไปนะครับเป็น skin อลิส skin นี้เป็น skin ระดับ Legend นะครับอลิส skin นี้นะครับเป็น skin ระดับ Epic นั่นเองสโนวี่นะครับผม ต่อไปนะครับอลิส skin นี้ limited สีเขียวนะครับ Fairy Tail ต่อไปนะครับผมเป็น skin นี้ skin limited สีเขียวเหมือนกัน Rose Party นะครับผม และ skin สุดท้ายของอลิสนะครับเป็น skin นี้นะครับ skin ระดับ heroic นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็น skin ทั้งหมดนะครับที่เรามีโอกาสได้รับในวงแหวนเวทนางฟ้านะครับรวมไปถึงเหรียญ skin นางฟ้าด้วยโดยเหรียญพวกนี้เราก็เอาไปแลก skin ได้นั่นเองนะครับผมในการแลกนะครับผมนี่เรากดไปเนาะแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับสำหรับL'Oreal Esteem ผมไม่แน่ใจว่าใช้กี่เหรียญผมคิดว่าน่าจะมากกว่า30นะครับเพราะว่าผมมีแล้วเนาะ skin ที่เรามีแล้วเราจะไม่สามารถรู้ได้เนาะว่ามันต้องใช้กี่เหรียญในการแลกนะครับผมส่วน skin นี้นะครับ Ultimate ใช้อยู่ที่30เหรียญเนาะ skin L'Oreal Halloween ใช้อยู่ที่23นะครับอันนี้ก็23เหมือนกัน ต่อไป Summer นะครับใช้อยู่ที่18เนาะอันนี้ Phoenix ใช้อยู่ที่18ก็ประมาณนี้เนาะมันก็จะมีบอกนะครับว่าในแต่ละ skin ใช้อยู่ที่กี่เหรียญนะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับผมวงแหวนเวทนางฟ้านะครับผม มันก็เขียนไว้นะว่าพิเศษการันตี1เหรียญ skin นางฟ้าทุกๆการเล่น10ครั้งนั่นเองโอกาสที่เราเล่นแล้วเราได้รับ skin นะครับอยู่ที่ 1.16% นะครับส่วนเหรียญ skin นางฟ้าอยู่ที่ 3.38% เท่านั้นคือแบบน้อยมากๆเลยนะครับผมส่วน Emoji Effect แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ 95.46% นะครับเอาเป็นว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างเกลือนะครับผมถ้าใครอยากเก็บให้ครบ แต่ละ skin ที่จะต้องใช้เหรียญเราก็ต้องเล่นทีละ10ครั้งเพื่อการันตี1เหรียญนะครับ10ครั้งก็อยู่ที่ประมาณ50คูปองเนาะ50คูปองต่อ1เหรียญนะครับผมกิจกรรมนี้เนาะก็กิจกรรมมาทั้งทีนะครับผมมันก็จะมีคัมภีร์ลดราคาด้วยนะครับนี่ลด 50% นะครับจาก25เหลือ12นะครับผมก็ซื้อเลย อันนี้5อันเนาะ เราก็จะไปเล่นกันนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะสุ่มทั้งหมด20ครั้งแล้วกัน100คูปองเนาะก็คือสุ่ม5ครั้ง4ครั้งนั่นเองนะครับผมมาครั้งแรกนะครับในการสุ่ม5ครั้งมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ โอ้โหคือแบบเกลือหมดเลยนะครับผมเพราะว่ามันโอกาสมันออกที่จะได้เหรียญนะคือมันน้อยจริงๆนะครับแค่ 3% เท่านั้นนะครับผมต่อไปนะครับผมจะสุ่มอีกนะครับเสียไปเลย25คูปองจัดไปอันนี้ก็จะครบ10ครั้งพอดีก็จะได้มา1เหรียญแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันการันตีเนาะ ได้มาละ1เหรียญนะครับผม เดี๋ยวสุ่มต่อนะครับผมมาครั้งที่3นะครับ จะได้อะไร เหรียญมาไหม อันนี้เหรียญมาแล้วนะครับผม1เหรียญเลยต่อไปนะครับผมสุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ก็จะครบ20ครั้งละ จะได้อีกไหมอีกเหรียญไหมไม่ได้นะครับผมเอาเป็นว่าผมก็สุ่มไปทั้งหมด20ครั้งก็คือได้มา2เหรียญนะครับก็เหมือนแบบสุ่ม10ครั้งการันตี1เหรียญนั่นเองเนาะประมาณนี้ละกันก็2เหรียญก็ไม่สามารถแลกอะไรได้เนาะกิจกรรมนี้ก็มารีวิวประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับผม ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เข้ามานะครับผมนี่เป็นอันนี้นะครับกล่อง skin 100% นะครับในราคา99คูปองนะครับผมจำกัดการซื้อ1ครั้งต่อ1 ID เท่านั้นนะครับก็มี skin ซานิสนะครับ skin ของมิน่า skin ซัมเมอร์ของคิกซี่นะครับ skin สวิตดีมของอิชาแล้วก็ skin สกัดนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะมันก็ถือว่าคุ้มค่านะ99คูปองนะครับผมใครที่ยังไม่มี skin มันก็จะทำการสุ่มนะครับผมมันจะบอกเลยเนาะว่าเปิดเพื่อลุ้นรับ1 skin ถาวรของคุณที่ยังไม่มีนะครับมันจะไม่มีโอกาสได้รับ skin ซ้ำเลยนอกจากเรามีครบทุก skin แล้วถ้าเปิดมามันก็จะได้เพชรนะครับผมนี่100เพชรเนาะโอเคก็ ไม่รอช้าละผมก็จะทำการสุ่มเลยแล้วกันนะครับ skin ที่ผมอยากได้เนาะมีอยู่2 skin ก็คือ skin นี้นะครับผม ก็คือ skin ซานิสกับ skin ของซัมเมอร์ของคิกซี่นะครับผมมา ซื้อเลย99คูปองเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ skin อะไรนะครับ ขอคิกซี่เถอะคิกซี่คิกซี่ โอ้โหได้เป็นอิชานะครับผมตัวนี้ผมไม่ได้เล่นด้วยเนาะทำไมได้ skin ตัวที่ผมไม่ได้เล่นเนี่ย โหเสียดายเลยไม่เป็นไรนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันมารีวิวคร่าวๆเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richmanshop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับรวมไปถึงตอนนี้ทางร้านก็มีบริการเติมเกมผ่านทางเว็บแล้วนะครับใช้แค่ Open ID เท่านั้นนะครับผมสะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ